สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ อยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะก็ การทำอาชีพยูทูบเบอร์นะครับก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เลี้ยงชีพได้เนาะนะครับ ก็อยู่ที่ว่าการกระทำนั้นนะครับมี FC นะครับ ที่เข้ามากดติดตามมากขนาดไหน มากขนาดไหนไม่เท่ากับว่า เมื่อเราเผยแพร่ไปแล้วเนี่ย FC ที่กดติดตามเราเนี่ย มาสนใจมาติดตามมากขนาดไหนมากกว่านะครับ ดังนั้นต่อไปนี้นะครับปีนี้ก็ถือว่าช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับ ไม่ได้ตังเลยนะครับผมเพราะว่ายอดคนดู น้อยมากนะครับ พิรชัช FCTP Channel ก็ได้ พอค่าไฟนะฮะ ก็หวังว่าปีหน้านะครับ จะปังๆนะครับผมนะฮะต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ยังเป็นกำลังใจอยู่นะครับเพียงแต่ว่าช่องผมถูกปิดกั้นอย่างรุนแรงนะครับก็คิดว่า FC ไม่รู้แน่ๆเลยนะครับ แต่เราก็จะสู้ต่อไปนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็จะพูด ในการเตรียมตัวนะฮะของมนุษย์เรานะครับหรือชุมชนเราหรือชาวพุทธหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่พอจะเปลี่ยนปีใหม่เปลี่ยนพศใหม่เนี่ย โดยมากเราก็จะคิดถึง สิ่งที่เรา ยังไม่ได้ ยังไม่เป็นไปตามปรารถนา ทุกปีเราก็เลยต้องปรารถนาเราต้องอ้อนวอนร้องขอ อยากได้นั่นได้นี่อยากประสบความสำเร็จนั่นความสำเร็จนี่อยากมั่งมีร่ำรวยเงินทองอยากมีสุขภาพแข็งแรง แสดงว่าทุกปีนะครับ สิ่งที่อ้อนวอนร้องขอหรือปรารถนาเนี่ยนะฮะ มันไม่ประสบผลสำเร็จ เช่นขอให้ร่ำรวย ขอให้ได้งานดีๆขอให้เงินเดือนสูงๆนะครับแบบนี้นะ เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้อย่างไรนะครับผมนะฮะ ปรากฏการณ์ของ อาจารย์เบียร์ ที่เป็น ชาวบ้านนะครับแล้วก็มาแสดงธรรม นะครับโดยที่ท่านได้ไปศึกษา นะครับพุทธวจนะหรือพระไตรปิฎกนะครับ ก็ท่านก็มีความทรงจำที่ดี คล่องปาก นะครับแล้วก็ วิธีการพูดของท่านก็คือ พูดอย่างฉับไว ชัดเจน นะครับ การพูดแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าการประมวลผลพระสูตรนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นไปตาม คำถามบ้างอะไรบ้างมันต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณ และประสบการณ์ในการพูดทีเดียวนะครับไม่ง่ายนะครับ คนที่พูดอย่างนี้ได้นะครับ บางคนรู้ ธรรมนะครับหรือแจ่มแจ้งในธรรมก็ได้ครับแต่ว่าวิธีการพูดอาจจะไม่เก่งก็ได้นะครับผมนะฮะ ดังนั้นปรากฏการณ์ของอาจารย์เบียร์ มันเป็นการชี้บ่งชี้มันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าสังคมไทยเนี่ย ห่างเหินจากพระธรรมคำสอนเป็นอันมาก หมายความว่า แต่ละวัดภิกษุในแต่ละวัดเนี่ยไม่สามารถที่จะ นำคำสอนมาแสดง มาบอกสอน ไม่มีอรรถพยัญชนะที่เป็นของพระพุทธเจ้า มาแสดง ทำให้ชาวบ้าน ไม่เคยได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้ยินได้ฟังชื่อธรรมเหล่านี้ จาก พระสงฆ์ เป็นอันมากอาจจะมีแต่ว่าการเผยแพร่ อาจจะมีในวงเล็กๆแต่อาจจะมีในวงแคบๆหลายวัดอยู่ก็แสดงธรรมนี้อยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะอาจจะเป็นว่า วาจาในคนยุคนี้ มันถลำ มัน advance ไปสู่คำพูดที่ กระแทก ใช้คำที่สมัยก่อนก็เรียกว่าเป็นคำสุภาพ แต่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่สุภาพ นะฮะเพราะว่าเราก็จะพัฒนาตัวเองนะครับเป็นผู้ที่ พูดเพราะพูดวาจาสุภาพเป็นหลักก็ได้ ดังนั้นภิกษุทั้งหลายนะครับ ที่ท่านเผยแพร่คำสอนอยู่อาจจะ เป็นคำเรียบๆง่ายๆ ไม่มี การกระแทกแดกดันอะไรทำนองนี้นะครับก็มันไม่เข้าจริต ของคนปัจจุบันก็ได้อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับเพราะว่าก็ยังมีภิกษุหลายท่านนะครับก็ยังเผยแพร่พระธรรมคำสอนตรงๆอยู่ แต่ว่า ใช้ภาษาแบบอเบียไม่ได้ ดังนั้นปรากฏการณ์ของอเบียเนี่ยนะครับน่าจะมาจากหนึ่ง ชาวพุทธไม่เคยได้ยินได้ฟัง ทำแบบนี้สภาวะธรรมที่พูดไป ทำให้เกิดความคิดตามได้เยอะ ทำให้คนตกใจว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ จึงเกิดการสนใจขึ้นเอาเป็นว่าอเบียเป็นการจุดประกาย ก็ยังมีภิกษุ หลายที่นะครับก็ยัง นำพระไตรปิฎก นะครับแล้วก็ยกพระสูตรต่างๆมา นำเสนออยู่นะครับเพียงแต่ว่าภาษาของภิกษุท่านน่ะก็คือ ต้องพูดวาจาที่เป็นประโยชน์สุภาพ ไม่หยาบคาย ในความหมาย ในพระไตรปิฎกก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเมื่ออย่างที่ว่าอ.เบียร์เขาก็พยายามพูดเพราะแล้วนะฮะ แต่ว่าไม่มีคนฟังมันไม่ถูกจริตอาจจะไม่ถูกจริต ไม่เข้าหู นะต้องกระแทกแดกดัน ต้องสะใจต้องโพะโพะโชะโชะโชะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะครับเอาละสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็ มันเป็นความเข้าใจของพวกเรามาตลอดว่า ระหว่างอ้อนวอนร้องขอกับ อธิษฐานเนี่ย มันต่างกันยังไง มันต่างกันยังไง พระพุทธเจ้าศาสนาพุทธ มีคำว่าอธิษฐาน ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ในสิ่งที่ตัวเอง ปรารถนา นะครับ มีในพระไตรปิฎกมีในคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นปัญญาอธิษฐาน สัจจะอธิษฐาน จาคะอธิษฐาน แล้วก็อุปสมะหรือว่าอุปสมอธิษฐานนะครับผมนะฮะ คำว่าอธิษฐานนะครับ มันจะมาจาก การตั้งใจเจตนากรรมดี เจตนาคือกรรม เจตนาจะทำสิ่งที่ดีๆดังนั้นในความหมายของอธิษฐานอีกอันหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าตั้งใจเจตนาจะทำสิ่งดีๆเจตนาแล้วไม่ถอยกลับ เหมือนจิตอธิษฐานการงานนะฮะก็คืออยากตั้งใจทำงานให้มันเสร็จ แล้วงานออกมาดีคือตั้งใจในการทำงานเลย งานจะไม่ผิดพลาดเป็นต้น ก็คืออยากให้งานมันเสร็จเป็นที่รักที่ชอบของหัวหน้า ดังนั้นจะต้องตั้งจิต อธิษฐานการงาน ไม่วอกแวกไม่เล่นไม่นั่นไม่นี่เป็นต้น ผลที่ได้ก็คืองานที่สำเร็จ ดังนั้นการอธิษฐานก็คือ การให้สมปรารถนาในสิ่งที่ได้ คือประสิทธิผลเนี่ย จะต้องกระทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการกระทำก่อน นะครับในลักษณะที่ว่า ท่านมีมรรคไหนวิธีใดนะฮะที่จะกระทำแล้วก็ผลออกมาดีคือการกระทำดีเหล่านั้นเนี่ย ท่านก็เลยอยากให้สิ่งปรารถนาเนี่ยสมปรารถนาเนี่ย พูดไปด้วยอธิษฐานไปด้วย นะครับ ท่านก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ท่านทำยกตัวอย่างเช่นไม่เคยคิดจะเลิกบุหรี่ไม่เคยคิดจะเลิกเหล้า ทีนี้ก็มีความปรารถนา อยากเลิกบุหรี่อยากเลิกเหล้า ก็เลยจะลงมือทำความปรารถนาหรือตั้งจิตอธิษฐานก็ได้ว่าการกระทำเพื่อนำไปสู่การละเว้น การเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เนี่ย ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงยกเว้นอย่างนี้นะอธิษฐานอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็เริ่มที่จะ ลดละเลิกบุหรี่หรือเหล้า นั่นคือการทำดีนะครับ แน่นอนนะครับถ้าท่านทำอยู่นะคือการกระทำสิ่งที่ได้มาคือสุขภาพด้วย เป็นต้นนะ หรือท่านอยากถือศีล ในสัปดาห์นี้ข้าพเจ้า จะตั้งจิต ตั้งใจในการละเว้น หรือ ถือศีลสมาทานศีลห้าหรืออุโบสถศีล ถ้าข้าพเจ้ากระทำได้สำเร็จขอให้ข้าพเจ้า ก็ว่ากันไป แต่ก็ให้เหมาะสมนะครับนะฮะก็ให้เหมาะสมเพราะว่าเป็นการกระทำผลที่ได้จากการกระทำนะมันก็เหมาะสมในสิ่งที่ปรารถนานะครับ เป็นต้น ถ้าใหญ่ที่สุดเลยคือ สามารถให้ผลไปถึงภพหน้าได้เลยก็คือพระองค์จะตรัสอยู่ที่ว่า นะการที่จะกระทำอันประกอบด้วย ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา ถ้าตั้งใจทำอยู่อย่างนี้กระทำอยู่อย่างนี้ ก็ ปรารถนาได้เลย อยากเกิดเป็นอะไร ก็ปรารถนาได้นี้มีอันนี้มีในพระไตรปิฎกนะครับนะ เพราะเป็นการสร้างอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ นะครับ สามารถไปสู่ภพภูมิหน้าได้เลยนะครับ หรือถึงขนาดว่าตั้งแรงจิตอธิษฐานให้นิพพาน จากศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา เป็นต้นนะครับหรือท่านจะอธิษฐาน จากการจักกระทำในโพธิปักขิยธรรม37เลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็น จะเจริญสติปัฏฐาน4นะครับจะเจริญสัมมาประธาน4จะเจริญอิทธิบาท4จะเจริญอินทรีย์5พละ5จะเจริญโพชฌงค์7แล้วก็จะเจริญ อริยมรรค8แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าผลที่ได้ในการเจริญครั้งนี้ สมปรารถนาแน่นอนนะครับในสิ่งที่ต้องการดังนั้นคำว่าอธิษฐานนะฮะมันจะเป็นการตั้งใจให้แน่วแน่ไม่ถอยกลับจะตั้งใจในสิ่งที่จะกระทำให้สำเร็จ เมื่อทำสำเร็จทำได้ แรงปรารถนานั้นก็ย่อมสำเร็จด้วย ถ้าเราพูดแบบนี้ก็คือเราเชื่อในการทำกรรมดีนั่นเอง เชื่อในการทำกรรมดี นะครับมันจะต่างจากอ้อนวอนร้องขอ อ้อนวอนร้องขอมันเป็นวิธีของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ไม่ใช่ชาวพุทธนะครับ ก็จะมีการอ้อนวอน นะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่า สิ่งที่เขาเชื่อศรัทธานั้นน่ะ จะเป็นคนมอบให้ จะเป็นคนมอบสิ่งที่เขาปรารถนาให้ เรียกว่าพระเจ้าผู้เป็นเจ้า เขาก็เลยมาอ้อนวอนร้องขอ คำว่าอ้อนวอนร้องขอ มันจึงไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่า มันเกี่ยวกับการทำดีมันเป็นเรื่องของกรรม อ้อนวอนไม่ได้เกี่ยวกับแลกด้วยการกระทำกรรมดีนะครับ ก็คือ นึก ยกมือไหว้แล้วก็ขอ ก็หวังว่าการมีธูปมีเทียนเนี่ยดอกไม้ เหมือนกับว่าติดสินบน ถ้าประสบความสำเร็จก็จะมีการถวายนั่นถวายนี่มีการติดสินบนในความหมายของเรานะถ้าแบบนี้ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะอะไรครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของกรรมเช่นกัน หมายความว่า กรรมเก่าที่เคยทำมาหรือกรรมอะไรที่เคยทำไว้แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้ามันมาส่งผลเนี่ย เผอิญว่ามันเหมาะเจาะกับไปอ้อนวอนที่หนึ่งที่ใดจริงๆแล้วท่านอ้อนวอนมาตลอดชีวิต พอสิ้นปีก็ต้องอ้อนวอนใหม่อยู่อย่างนี้ พอสิ้นปีท่านก็อ้อนวอนอยู่อย่างนี้ถ้าท่านลองจดสถิติแต่ละปีว่าท่านไปอ้อนวอนที่ใดบ้าง จดไว้เลย ก็แสดงว่าปีหน้าเราจะต้องอ้อนวอนใหม่แสดงว่าสิ่งที่เราปรารถนาไม่ประสบผลสำเร็จสักปี เป็นต้นดังนั้น ถ้าทุกคนนะครับมีสิ่งที่ตัวเองเคารพศรัทธา นะครับ ท่านก็เปลี่ยนใหม่จากอ้อนวอนเฉยๆมาตั้งจิตอธิษฐาน เอาเป็นว่าให้ความเชื่อนั้นมันเป็น กำลังใจแล้วกัน แต่การอธิษฐานเพื่อจะทำกรรมดี เพื่อจะทำกรรมดีให้สำเร็จ เมื่อทำสำเร็จแล้ว การกระทำย่อมมีผล ดังนั้นพระองค์ก็เลยพูดถึงเรื่องนี้ก็คือจิตอธิษฐาน นะครับก็คือการตั้งจิตตั้งใจ จริงๆแล้วท่านให้วาจาสิทธิ์กับตัวเองว่าจะทำกรรมดีอย่างนั้นอย่างนี้ จากนั้นก็ อธิษฐานตามแรงปรารถนา นี่คือการปรับจูนใหม่ในปีหน้านะครับว่าแยกระหว่างอ้อนวอนร้องขอกับตั้งจิตอธิษฐานจ้ะ ลองกระทำดูนะครับลองกระทำดูคือ ตั้งใจทำกรรมดีแล้วก็ทำให้สำเร็จ จากนั้นผลมันก็จะมาเองนะผมเพราะว่าเป็นการทำกรรมดีย่อมมีวิบากดีนั่นเอง โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ